Hello สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งนะครับ คราวนี้ผมก็จะมารีวิวสินค้า แนะนำสินค้าตัวนี้นะครับ nikula กล้องส่องทางไกลตาเดียวขนาดจิ๋วเน้นนะครับว่าขนาดจิ๋ว ตัวนี้เล็กนิดเดียวนะ ก็จะมีกระเป๋าตัวจิ๊ดนึง เล็กจนแบบใครจะไปคิดว่ามันคือกล้องส่องทางไกลนะฮะขนาดเล็กนิดนึงนะ ตาเดียว โอเค nikula เอาวางตัวนี้ก่อน นี่ครับ เน้นนะครับว่าจิ๋ว มันจะไม่ธรรมดาตรงนี้ต่างจากกล้องส่องทางไกลตาเดียวของ nikula ตัวอื่นๆ ตรงที่รุ่นนี้เล็ก เล็กก็จ้อยร่อยนะฮะ เล็กมากๆ เล็กพริกขี้หนู ประมาณนี้ ก็แน่นอนว่า ในกล่องก็จะมี ผ้าเช็ดสำหรับเช็ดเลนส์นะฮะคล้ายๆกับผ้าที่ใช้เช็ดแว่นเลนส์แว่นนะฮะ เช็ดเลนส์ทำความสะอาดเลนส์ได้ มีแถมมาให้นะสำคัญมาก แล้วก็เชือกสำหรับคล้องคอสินค้า ซึ่งสินค้านิดนึงเนี่ยจะมีให้คล้องคอตรงนี้ร้อยเชือกตรงนี้เอา แล้วก็มีเมนู เขาเรียกว่าคู่มือ นะคู่มือสินค้า ภาษาจีน ผมเองก็อ่านไม่ออกก็หนีเห่าเกาเจ้งอ่านไม่ออกนะแล้วก็มีภาษาอังกฤษตรงนี้ ไม่เป็นไร คุณอ่านไม่ออกไม่เป็นไร คุณดูคลิปนี้คุณก็บรรลุได้นะฮะภายในไม่กี่นาที เก็บ มาที่พระเอกของงานนี้ครับพระเอกตัวจิ๋วของเรา นะ nikula เจ้าสินค้าตัวนี้เป็นกล้องส่องทางไกลขนาดเล็กที่ส่องทางไกลได้มีกำลังขยายประมาณที่ 7 เท่านะครับ ก็คือ ระยะหวังผลชัดเจนสุดนะ 50 ถึง 100 เมตร คือชัดเจนสุดแล้ว คือเหมาะที่จะไว้ส่องทางไกลหวังผลระยะสั้นๆ ระยะหวังผลไกลสุดก็ประมาณที่ 500 เมตร ถึง 1,000 เมตร ราวๆนั้น เลนส์กล้องมีสารกันเคลือบแสงอย่างดีนะครับ แน่นอนว่าคุณจะไม่โดนอันตรายจากรังสี UV เข้าตาคุณแน่นอนนะฮะ ต่อให้คุณส่องไปโดนแดด ไม่มาแสบตาคุณได้นะฮะ แล้วก็มีขนาดเล็กพกพาอย่างดี ใช้งานง่าย สำหรับมือใหม่และมืออาชีพเหมาะหมดไม่ว่าจะเป็นมือสมัครเล่นหรือว่ามืออาชีพนะฮะที่จะส่องนกส่องสัตว์ไปเที่ยวไปอะไรเหมาะสำหรับทุกคนนะฮะ เพราะอันเล็กนิดนึงราคาก็ไม่แพงมาก ก็ประมาณนี้เวลาคุณจะปรับ ระยะซูมใกล้ไกล คุณน่าจะปรับตรงนี้เนี่ยจากตรงนี้ก็ปรับได้หมดนะฮะ ซูมไกลซูมใกล้คุณปรับตรงนี้ ปรับตรงนี้ได้กำลังขยาย ปรับตรงนี้ได้ อยากให้คุณมาลองกับตาตัวเองนะว่ามันปรับได้ดีแค่ไหน นะ
โอเคครับผมจะมา ทดสอบกล้อง nikula 7x18 มิลลิเมตรนะครับ ให้ดูว่ามันสามารถส่องได้ไกล แค่ไหนนะครับ โดยที่ผมจะเอากล้องวิดีโอตัวนี้ แทนสายตาของคุณนะครับ เอากล้องวิดีโอเปรียบเสมือนสายตาส่องเข้าไปในกล้องส่องทางไกล โดยส่องไปที่ตึกตรงนั้นนะครับ ว่ามันจะเห็นชัดและเห็นได้ไกลแค่ไหนครับผม โอเค เห็นไหมครับ ชัดเจนครับผม ลองเอากล้องวิดีโอออกครับ เห็นไหมครับ ดูไปที่ตึกตรงนั้น ระยะห่างประมาณเกือบ2 กิโลนะครับ ตึกตรงนั้น ด้วยความชัดก็ชัดมากขนาดเอากล้องวิดีโอส่องแทนเหมือนแทนสายตานะครับ ถ้าเป็นตาคนจริงๆก็ชัดกว่านี้ครับผม เห็นไหมครับ โอเค
เจ๋งมากสินค้าตัวนี้ เล็กพริกขี้หนู เหมาะสำหรับทั้งมืออาชีพและมือสมัครเล่นสำหรับมือใหม่และมืออาชีพก็แนะนำ nikula สำหรับลูกค้าคนไหนที่สนใจสินค้าอันเล็กจิ๋วก็จ้อยร่อยราคาถูกแถมคุ้มค่านะฮะเหมาะแก่การใช้งานได้ทุกสถานที่ทุกรูปแบบ ก็แนะนำเลยตัวนี้ ติดต่อได้ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้หรือว่า ID Line ข้างบนนี้นะครับผมที่อยู่หน้าคลิปนี้นะฮะติดต่อสั่งซื้อได้ นะฮะเข้ามาคุยกันก่อนได้ แล้วก็อย่าลืมsubscribe ช่องนี้นะครับผมติดตามคลิปใหม่ๆ สินค้าใหม่ๆ นะ ก็ขอฝากเอาไว้ที่อ้อมอกของลูกค้าที่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ